ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะหน้าก็เอาหวย ลาวพัฒนานะคะ ที่หน้ากลงนะคะ ก็จะมีวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะคะ ก็คือมาให้ได้ชมนะคะ ของหน้าคือจะเป็นเลขหลักนะคะ แต่จับชุดนี้คือยังยังไม่ได้จับนะคะเพื่อนพี่เนาะเพราะว่าคืองานยังยังยังค้างเยอะอยู่นะคะเนาะอันนี้เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ ลาวนะคะ เป็นการคิดคำนวณการหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะน่าก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกสายงานอาชีพนะคะ วันนี้เราก็มาดูลาวแล้วก็ฮานอยพร้อมกันนะคะ เป็นคลิปเดียวกันเลยนะคะเนาะ อันนี้ก็ลาวงวดที่แล้วนะคะ ก็คือของวันพุธนะคะสองสามหกเลขล่างสองสองเลขหลักก็จะเข้าประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเข้าประมาณนี้ อันนี้ก็คือ อ่าของวันนี้นะคะ คิดคำนวณออกมาแล้วคือก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ฮานอยนะคะหน้าฮานอยหน้าจะลงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ฮานอยของหน้าก็จะเป็นเลขหลักนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเลขหลักนะคะ แล้วก็ตัวเจ็ดชุดของเออเจ็ดสูตรของหวยลาวนะคะ ก็ทำเสร็จแล้ว เจ็ดสูตรนี่คือ คือจริงๆแล้วนาคไม่เปลี่ยนสูตรนะคะ เพราะว่าคือเราดู เอ่อเขาเรียกว่า ดูการเดินของสูตรนะคะ ที่นาคไม่เปลี่ยนสูตรใช้สูตรเดิมทั้งหมดนะคะ ใช้สูตรเดิมทั้งหมด อันนี้ฮานอยนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ วี พี นะคะนาคแยกให้ทั้งหมดนะคะนาคแยกให้ทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะง่ายนะคะ กับการที่เราจะเอาไปพิจารณานะคะเนาะ อันนี้นะคะเจ็ด สูตร งวดที่แล้วนะคะ ก็หลุดอยู่ที่สูตรสี่แล้วก็สูตรหกนะคะ ที่เหลือก็คือเดินนะคะ สูตรหนึ่งสูตรสองก็ยังโอเคอยู่นะคะ สูตรเจ็ดก็ยังโอเคอยู่นะคะ สูตรห้าก็ยัง ยังเดินอยู่นะคะเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือวันนี้ก็น่าจะตามได้หลายสูตรนะคะ แล้วก็ดูจากตัวเลขที่ชนนะคะ ชน หลักเลขตรงไหนเยอะเราก็ เอาตรงนั้นมาพิจารณาเป็นพิเศษได้นะคะเนาะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะที่ถามมานะคะคือสูตรหวยรัฐบาลไทยนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ไปย้อนดูได้เลยนะคะนาคเคยลงไว้นะคะย้อนหลังไปประมาณ ห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนนะคะคือน่าจะลงไว้เยอะนะคะช่วงนั้นนะคะ ลงสูตรไว้เยอะนะคะส่วน อ่าสูตร คือสูตรใหม่ๆถามว่ามันก็มาจากสูตรเดิมๆนะคะเพื่อนพี่แต่นาคคือเอามา เขาเรียกว่า ดัดแปลงนะคะก็คือใช้ใหม่แค่นั้นเองนะคะดัดแปลงใช้ใหม่อันไหนที่หลุดเราก็เอามาทำการขยายให้มันเข้า เลขหลักนะคะคือง่ายๆนะคะเพื่อนพี่เนาะ อ่าพี่ที่คอมเมนต์มานะคะเนาะไปย้อนดูได้เลยนะคะสูตรวิธีทำคือบอก ไว้เยอะแยะเลยนะคะเนาะแล้วก็เจ็ดหลักใช้ได้ทั่วโลกนะคะหวยลาวก็คือใช้ได้นะคะเจ็ดหลักนะคะ อ่าเพื่อนๆพี่ลองไปดู อ่า ที่นาคทำไว้นะคะเนาะ หวยลาวนะคะ ลาวฮานอยคือมันใช้ได้ทั้งนั้นนะคะเนาะ คือมันใช้ได้ทุกหวยนะคะแล้วก็ใช้ได้จริงนะคะเนาะอันไหนที่ พอเราเดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะถ้ามันหลุดแล้วเนี่ยเราก็ดูนะคะว่าล็อกเลขอ่ะคือมันจะไปทางไหนอีกเราก็เอาตัวนั้นเป็นตัวยืนนะคะแล้วเราก็ไล่ลงมานะคะ คือวิธีดูมันดูง่ายๆวิธีทำก็คือทำง่ายๆนะคะคือ สูตรไม่จำเป็นที่จะต้องเยอะนะคะเพื่อนพี่แต่เพื่อนๆพี่ลองไปย้อนดูได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ที่มาใหม่นะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะนะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะกดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากเพจนะคะในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะแล้วก็ช่อง YouTube ของนาก็จะเป็นคลิปพระเครื่องนู่นนี่นั่นนะคะเพื่อนพี่เข้าไปกดติดตามชมได้เลยนะคะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ